บ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เจ้าเงาะจะพามาทำอะไรครับผม ตามมาดูกันเลยครับ เจ้าเงาะจะมาสอยมะรุมนะครับผม ไปแกงส้มนะครับผม นี่มีเจ้าเงาะขับผ่านมานะครับ แล้วก็เจอมะรุมนะครับผม เจ้าเงาะก็เลยขอพี่เขานะครับผม ขอบังนะครับผม บังเขาก็บอกว่าเอาไปเลยครับผม ต้องขอบคุณบังมากๆ เอาไปแกงส้มนะครับผม มันคือมะรุมนะครับผม ใครรู้จักมะรุมบ้างครับ พี่คนไหนรู้จักมะรุมบ้างเอ่ย มา เดี๋ยวเจ้าเงาะจะเก็บให้ดูก่อนนะครับ แต่เจ้าเงาะชอบลูกอ่อนๆนะครับผม ไม่ชอบลูกแก่ๆนะครับ ถ้าลูกอ่อนๆเราเคี้ยวเลยนะครับ เราไม่ต้องปอกเปลือกมันนะครับผม เรามาดูกันครับ นี่ เจ้าเงาะจะสอยเพิ่มนะครับผม เรามาดูกันนะครับ โอ้โห ร่วงนะครับ ร่วงนะครับผม มาดูกัน อันนี้คือมะรุมนะครับผม นี่ มีคนไหนรู้จักมั่งครับ ว่ามะรุมเป็นแบบไหน ดูกันครับ นี่เขาเรียกมะรุมนะครับผม เดี๋ยวเราเอาไปแกงส้มนะครับผม เป็นไงมั่งครับ งั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่